อุ๊ยสาวๆเขาบอกว่าชุดชั้นในเนี่ยสามารถบอกนิสัยคนใส่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าตรงกับเราหรือเปล่านะ ข้อแรกเลยค่ะ ชุดชั้นในที่เป็นออกแนวสีนูดๆนะเขาบอกว่าคนที่ชอบใส่แนวนี้จะเป็นคนที่แนวหวานๆน่ารักน่ารักชอบใช้อะไรกระจุกกระจิก ต่อมาแบบที่2ค่ะ เป็นแบบเหมือนเสื้อสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีบราในตัวเขาบอกว่านะคะจะเป็นผู้หญิงที่แบบแนวง่ายๆไม่ชอบใช้อะไรที่ยุ่งยากเน้นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความสวยงาม ที่สำคัญเขาเน้นสบายตัวเป็นหลัก ต่อมาค่ะ ชุดชั้นในแบบที่มีลายเสือลายนู้นลายนี้แบบลายสัตว์นะคะเขาบอกว่านะคะสาวๆกลุ่มนี้จะเป็นคนขี้เล่นรักสนุก แล้วก็ชอบการปาร์ตี้สุดๆด้วยแหละ ต่อมาค่ะ ชุดชั้นในที่เป็นแนว sport bra สาวกลุ่มนี้จะเป็นคนที่มีพลังเหลือล้นค่ะ มี activity ตลอดเวลา อีกแบบหนึ่งค่ะ ชุดชั้นในแบบสีขาวเรียบๆไปเลยหญิงสาวๆกลุ่มนี้นะคะจะเป็นคนที่เรียบง่ายแต่ชอบความคลาสสิก สุดท้ายค่ะ ชุดชั้นในที่เป็นลูกไม้สีดำบอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ จริงไหมคะ เอ้าไหนใครนะคะ ฟังแล้วเฮ้ยมันตรงกับตัวเองหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ลองพิมพ์มาคุยกันดูได้ค่ะ แชร์แบ่งปันเพื่อนด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดทุกสาระดีๆของคุณผู้หญิงกดติดตามแม่ทีน่าไว้ด้วยค่ะ